สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เช่าเครื่องรางมาหนึ่งอันนะครับ นี่ครับ เป็นเขี้ยวหมูนะครับ เป็นเขี้ยวหมู ซึ่งออกตัวไว้ก่อนนะครับ พวกเครื่องรางแบบเขี้ยวงาพวกนี้ผมจะไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่ค่อยถนัด นี่แต่ก็พอดูได้นะครับ ว่าแบบไหนเป็นของอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เขี้ยวหมูหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือเป็นเขี้ยวอย่างอื่น พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าพวกพี่ๆดูเป็นเขี้ยวอะไรครับ นี่ แต่ว่าผมสันนิษฐานเอานะว่าเป็นเขี้ยวหมูนะครับ มีคนเอามาขายให้ที่หน้าร้านนะครับ นี่ เขี้ยวหมู ดูจากรูปแล้วน่าจะเก่าอยู่นะครับ พี่ๆจะส่องให้ดูนะครับ ซึ่งผมออกตัวไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ เรื่องพวกเขี้ยวงากะลาเขาเนี่ยครับ นี่ครับ น่าจะใช่นะพี่ๆนะ น่าจะใช่เขี้ยวหมูนะ ใช่ไหมครับ นี่ ผมดูจากความรู้ของผม ผมว่าน่าจะมีอายุพอสมควรนะครับ แต่อาจจะยังไม่เก่ามากนะครับ ครับ นี่ครับ มีคราบ มีไคลขึ้น มีไข มีรอยย่น รอยเหี่ยวนะครับ ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าเป็นเขี้ยวอะไรครับ แต่ส่วนตัวผมดูเป็นเขี้ยวหมูนะครับ หรือพี่ๆดูเป็นเขี้ยวอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ นี่ครับ นี่ เป็นไงครับ ความเก่าก็ประมาณนึงนะครับเนาะ ไม่น่าจะเก่ามากครับ ความเก่าก็น่าจะประมาณนึง นี่ดูรายละเอียดกันนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเขี้ยวนะครับ เป็นเขี้ยว นี่ จะว่าเขี้ยวหมูตันนะ ตรงนี้ทำไมไม่ตันครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ขอความรู้หน่อยนะครับ ตันนี้ต้องตันทั้งอันหรือเปล่า หรือว่าตันแค่นี้นะครับ หรือว่าตันแค่ตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ตัน แต่ส่องเข้าไปอยู่ตันอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็มีมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ